สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้ผมจะ มารีวิวในการเปลี่ยน ใส้กรองน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับสำหรับรถที่เป็นแบบในวันนี้ก็คือ Toyota Wish นะครับรหัสเครื่อง สอง เอ แซด ก็คือเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ สอง เอ แซด เนี่ยจะมีอยู่ใน Camry นะแล้วก็อยู่ใน Toyota Wish นะ แล้วก็อยู่ใน Estima นะครับ Toyota Estima นะครับ แต่จะแตกต่างกันรายละเอียดปลีกย่อย ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ เกียร์ของ ครับหลังจากที่ เราใช้รถมาเป็นเวลานานๆนะครับอาจจะเป็น สองแสน กิโลขึ้นไปนะ สองแสน กิโล ขึ้นไปเนี่ย เวลาเราจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เนี่ย เราควรถอดเปลี่ยน ใส้กรองน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับเพราะว่า ใส้กรองเกียร์น้ำมันออโต้เนี่ยมันก็มี เวลาที่ หมดอายุการใช้งานนะครับ คือใส้กรองเนี่ยมันเป็น อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกียร์ออโต้ของเราเนี่ย พังเร็วขึ้นนะครับ เนื่องมาจากว่าไส้กรองมันเนี่ยมันตันนะครับ พอเวลามันตันแล้วมันไม่สามารถที่จะ ดูดน้ำมันเกียร์เข้าไปที่ปั๊ม ของเกียร์ออโต้นะ คือหลักการการทำงานของเกียร์ออโต้เนี่ยเขาจะใช้น้ำมัน นะ น้ำมันเกียร์นี่ครับ สร้างแรงดัน ตรงบริเวณของปั๊มเกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็ ฉีดเข้าไปใน ในห้องเกียร์นะครับเพื่อจะทำการ บีบอัด ชุดแผ่นคลัตช์นะครับทำให้มีการถ่ายกำลังของ ตัวของเครื่องยนต์ไปสู่เกียร์และลงไปที่ล้อนะครับนี่คือหลักการคร่าวๆของเกียร์ออโต้ ในเมื่อ น้ำมันเกียร์ออโต้มัน มันมีปริมาณน้อยอย่างเช่นถ้ามันรั่วนะครับมันจะเกิด แรงดันที่สร้างขึ้นโดยปั๊มน้ำมันเกียร์ออโต้เนี่ย มันสร้างแรงดันได้น้อยนะเพราะว่า น้ำมันเกียร์มันน้อยนะครับอันนี้เรารู้เราเติมเข้าไปมันก็ทำงานได้ แต่ถ้าเป็นไส้กรองเกียร์ออโต้มันตันนะครับ ก็คือระยะเวลาที่เราใช้งานมานานเกินไปเนี่ยตัวใส้กรองเกียร์ออโต้มันจะเกิดการตัน ไม่ว่าจะตันโดยสาเหตุที่เศษ ของโลหะหรือว่าเศษของผ้าคลัตช์ ที่เกิดจากการใช้งานนะครับ มันจะไปอุดตันตามใส้กรอง มันก็จะทำให้ปริมาณของน้ำมันเกียร์ นะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าปั๊มเกียร์ออโต้ได้เต็มที่นะคือเข้าแบบ กระปิดกระปอยอะไรประมาณนี้นะมันก็จะทำให้ ตัวผ้าคลัตช์แล้วก็ตัวของแผ่นเพจเนี่ยทำงานหนักแล้วก็เกิดอาการไหม้ได้นะครับ สิ่งที่ตามลงมาก็คือเกียร์จะเกิดอาการ กระตุกอย่างรุนแรงนะนั่นนั่นคืออาการของ ตัวใส้กรองเกียร์อันดับสองเนี่ย ตัวของน้ำมันเกียร์เนี่ยจะเริ่มดำเร็วขึ้นนะครับจริงๆน้ำมันเกียร์เนี่ยมันจะมีสีแดงใช่ไหมครับ พอเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งมันจะเริ่มออกสี ค้ำๆหน่อยฮะแดงออกปนดำๆนะครับนั่นคือเกียร์มันทำงานหนักเกินไปนะครับ ฉะนั้นเราก็ควรเปลี่ยนใส้กรองเกียร์ออโต้นะครับคลิปนี้เป็นเห็นไหมฮะใส้กรองเกียร์ออโต้มันข้างในมันตันแล้วครับ ตัวที่มันตันเนี่ยมันจะเห็นเศษผงเศษอะไรตันอยู่ข้างในนะครับเราก็ควรจะจัดการเปลี่ยนใส้กรองเกียร์ออโต้ไปนะครับผม เป็นใส้กรองเกียร์ออโต้ใหม่นะจะสังเกตได้นะว่าแผ่นข้างในเนี่ยมันก็ยัง ไม่ เขาเรียกว่ามันไม่ ไม่แฟบ <laughs> ผมเรียกมันไม่แฟบเพราะมันถูกดูดโดยปั๊มเกียร์ออโต้นี่อย่างอย่างแรงเลยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนมันไปนะครับ รถที่เป็นแบบนี้ก็คือ สอง เอ แซด นะครับเป็น สี่ Speed นะครับ สอง เอ แซด เนี่ยจะมีอยู่ใน Camry นะฮะแล้วก็ Altima แล้วก็อยู่ที่ Toyota Wish นะฮะ Toyota Wish เมืองนอกเนี่ยจะมีหลายเวอร์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง สอง เอ แซด หนึ่ง เอ แซด แล้วก็เครื่อง สาม แซด นะครับก็ มีเยอะเลยอะ ตัวของ Wish นะครับ ส่วนของ Camry ก็จะมี สอง เอ แซด กับ หนึ่ง เอ แซด นะครับ หนึ่ง เอ แซด เนี่ยจะเป็นเครื่อง สองพัน นะครับเกียร์เนี่ย ถ้า Camry ตัว สามสิบ นะ เอ ซี วี สามสิบ เนี่ยจะเป็นเกียร์ ตัวเดียวกับตัว Wish นะครับแต่จะแตกต่างกันก็คือหูยึดเกียร์ด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะครับหูยึดเกียร์ด้านหลังของ สาม เอ ซี วี สามสิบ เนี่ยจะมีการยื่นออกมานะครับส่วนของ Wish จะไม่มีนะ แต่ว่ามันใส่กันได้นะเราสามารถที่จะ adapt เกียร์สองรุ่นนี้ใส่กันได้นะครับ รวมทั้ง ตัวเกียร์ เอ ซี วี สี่สิบ จะไม่เหมือนกับ สามสิบ แล้วนะครับ สี่สิบ เนี่ยจะเป็นสี่ speed นะเอ้ยเป็นห้า speed โทษทีนะตัว สามสิบ เนี่ยจะเป็นสี่ speed นะครับ ค่าซ่อมของเกียร์เนี่ย มีการถามกันมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว สามสิบ กับตัว Wish เนี่ยจะมีราคาที่ถูกกว่าตัว สี่สิบ นะ สี่สิบ จะมีราคาแพงมากเลยนะครับเพราะว่ามันเริ่มเป็น เกียร์ที่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ตัวของเกียร์ สามสิบ กับตัว Wish เนี่ยจะเป็นเกียร์รุ่นสมัยก่อนแล้วนะก็คือสี่เกียร์นะครับแล้วก็ตัวของ ปั๊ม ปั๊มของเกียร์ออโต้เนี่ยตัวของ Wish กับตัวของ เอ ซี วี สี่สิบ นะ Toyota Wish เนี่ยกับ Toyota Camry เอ ซี วี สี่สิบ เนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับแต่ตัวของ เอ ซี วี สี่สิบ จะไม่เหมือนกับตัว สามสิบ นะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่ามีแรงดันที่มากกว่าเพราะว่าเขาจะต้องใช้แรงดัน ไปอัด ในตัวของ แผ่นคลัตช์และแผ่นเพจนะครับมันจะมีแรงดันที่สูงกว่านะครับ เดี๋ยว ถ้ามีเวลาผมจะทำการ วัดแรงดันให้ดูนะครับว่า เขาวัดแรงดันกันยังไงนะครับสำหรับในการประกอบกลับก็ใช้กาวนะใช้กาวทาประเก็นนะครับ แล้วก็ประกอบกลับคืนไปนะครับในตัวของ Toyota Wish นะครับ สรุปนะครับเกียร์ทุกยี่ห้อนะครับเกียร์ออโต้ทุกยี่ห้อเขาจะมีใส้กรองเกียร์ออโต้มานะครับ มันถึงเวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราใช้โดยที่เราไม่เปลี่ยนกรองเกียร์ออโต้แล้วเนี่ยมันจะมีผลเสียกับ ระบบเกียร์เราอย่างรุนแรงเลยนะครับทำให้ตัวของเกียร์เนี่ยเสื่อมสภาพเร็วมากเลยนะครับ การ ซ่อมหรือว่าการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะต้องใช้เงิน เยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ฝากไว้นิดหนึ่งนะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ รถเกียร์ออโต้นะครับก็ควรจะ เปลี่ยนไส้กรองเกียร์เมื่อถึงเวลานะครับก็ประมาณ สองแสน โลขึ้นไปนะครับ ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุกๆ สี่หมื่น โลนะจะเป็นการดีที่สุดนะครับสำหรับ เซลล์ที่ขายรถนะก็จะบอกว่าเป็น พวก lifetime ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อย่าไปเชื่อมันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ออกค่าซ่อมรถให้เรานะครับผมเห็นมาเยอะแล้วนะครับก็คือขายรถแล้วบอกว่ามัน lifetime นะอย่างยี่ห้อฝรั่งนะพวก Ford พวกเชฟเนี่ย จะบอกว่า lifetime เป็นไปไม่ได้นะมัน ใช้งานมามันต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ ไม่เปลี่ยนไปเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอันนั้นมันโกหกเราแล้วนะครับเวลาพังมันก็โทษเรานะแต่เวลาขายมันก็จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของมันดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ อันนั้นคือเทคนิคการขายของเขานะครับ เป็นไปได้ก็ ควรเปลี่ยนนะครับทุก สี่หมื่น โลก็เปลี่ยนไปซะนะหรือถ้า ถ้า กลัวว่าจะเสียตังค์เยอะก็ แปดหมื่น โลเปลี่ยนนะ แปดหมื่น โลแต่ถ้าไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับหลังจากนั้นก็ทำการ เติมน้ำมันเกียร์นะฮะวิธีเติมน้ำมันเกียร์ผมก็บอก ไว้คลิปต่างๆไว้แล้วครับน้ำมันเกียร์ที่ใช้ก็คือ Type โฟร์ นะครับสำหรับ สี่ speed นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมนะครับมีความสุขกันมากๆสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะครับเมา ไม่ขับนะครับ เมาก็กินเหล้าอยู่ที่บ้าน ขอบคุณครับผม